สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะวันนี้แม่วีก็จะมีวิธีมาบำรุงคุณนายตื่นสายนะคะสำหรับคุณนายตื่นสายของเรานะคะที่ปลูกในกระถางหรือว่าปลูกตรงบริเวณหน้าบ้านนะคะถ้าเกิดว่าคุณนายตื่นสายของเรานะคะต้นเหี่ยวต้นโทรมนะคะดอกไม่สวยไม่งามดอกเหี่ยวนะคะวันนี้แม่วีมีวิธีนะคะที่จะมาฟื้นฟูบำรุงนะคะให้คุณนายตื่นสายของเรานะคะมีดอกที่สวยงามเด้งสวยขึ้นนะคะแม่วีจะใช้เป็นวิธีไหนนะคะเราไปเริ่มทำเลยค่ะและสำหรับวันนี้นะคะแม่วีจะพาคุณผู้ชมนะคะมาดูกระถางนี้เลยนะคะเหี่ยวเหี่ยวส้มๆนะคะคุณนายตื่นสายของแม่วีกระถางนี้นะคะนี่เลยค่ะเนี่ยเหี่ยวเหี่ยวส้มๆดอกก็หลุดร่วงนะคะดอกก็จะไม่ค่อยมีนะคะนี่เลยค่ะต้นก็จะเหลืองนะคะไม่เขียวไม่สดใสเลยนะคะนี่เลยโอ้โหทำไมเป็นแบบนี้นะคะคุณนายตื่นสายของแม่วีกระถางนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะมีวิธีนะคะมีวิธีที่จะบำรุงคุณนายตื่นสายนะคะทำให้ต้นเหี่ยวเหี่ยวโทรมๆแบบนี้นะคะกลับมาสดชื่นนะคะดอกไม่หลุดร่วงง่ายนะคะเร่งดอกนะคะเร่งใบให้เขียวนะคะแล้วก็เร่งดอกให้ออกดอกเยอะๆนะคะบำรุงให้สดชื่นทั้งวันด้วยค่ะและแม่วีก็จะมีวิธีไหนนะคะเราไปเริ่มทำเลยค่ะและสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะแม่วีจะใช้เป็นนี่ค่ะเครื่องดื่มชูกำลังนะคะในเครื่องดื่มชูกำลังก็จะมีวิตามิน บี รวมต่างๆนะคะก็เช่นวิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก และ บี สิบสอง นะคะเครื่องดื่มชูกำลังนะคะก็จะเพิ่มความสดชื่นนะคะให้กับต้นไม้ของเรานะคะต้นไม้ที่โทรมๆนะคะคุณนายตื่นสายนะคะของเรานะคะที่โทรมๆเหี่ยวๆนะคะไม่สวยงามเลยค่ะบำรุงด้วยเครื่องดื่มชูกำลังได้เลยนะคะก็จะทำให้ดอกของเราใบของเรานะคะตั้งชันขึ้นนะคะสวยเด้งงามตลอดเวลานะคะเลยค่ะต่อไปก็จะเป็นฮอร์โมนไข่นะคะฮอร์โมนไข่ก็จะบำรุงให้ขั้วดอกของเรานะคะเหนียวนะคะทำให้ดอกไม่หลุดร่วงนะคะมีใบที่เขียวงามขจีอยู่ตลอดเวลานะคะเร่งดอกเร่งใบนะคะออกดอกเร็วนะคะนี่เลยค่ะฮอร์โมนไข่นะคะต่อไปแม่วีก็จะใช้เป็นน้ำเปล่านะคะสามลิตรนะคะนี่ค่ะสามลิตรนะคะจากนั้นเราก็จะมาเริ่มลงมือทำเลยค่ะแล้วแม่วีก็จะนำนะคะฮอร์โมนไข่นะคะผสมลงไปในน้ำเปล่าสามลิตรเลยนะคะฮอร์โมนไข่ก็สองช้อนโต๊ะนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ แม่วีจะไม่ใช้หนึ่งฝานะคะ นี่เลยค่ะ หนึ่งเป๊กแบบนี้นะคะเนี่ยอ่าใส่ไปเลยหนึ่งเป๊กแบบนี้นะคะ อ่าเป๊กเดียวเอาอยู่ค่ะ คุณนายตื่นสายของเราสดชื่นทั้งวันเลยค่ะ อืมใส่ลงไปเลยนะคะ จากนั้นเราก็ปิดฝาเลยนะคะ แล้วเราก็เขย่าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วเราก็นำไปบำรุงคุณนายตื่นสายได้เลยค่ะ ต้นเหี่ยวเหี่ยวโทรมๆนะคะ จะได้สดชื่นนะคะ สำหรับต้นเหี่ยวเหี่ยวโทรมๆนะคะ ไม่ออกดอกนะคะ ดอกหลุดร่วงนะคะ ต้นเหลืองนะคะ เราใช้สูตรนี้เลยค่ะ ฉีดพ่นไปเลยนะคะ ทำให้บำรุงให้สดชื่นแล้วก็เร่งดอกเร่งผลออกมานะคะ นี่เลยค่ะ เราก็จะใช้ฉีดพ่นนะคะ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ เร่งเร่งบำรุงเลยค่ะ บำรุงให้สดชื่นใบเขียวงาม เร่งดอกออกมานะคะ ดอกของเราก็จะได้สดชื่นสวยนะคะ และสำหรับที่เราปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ เราก็บำรุงด้วยสูตรนี้เลยค่ะ ถ้าไม่ออกดอกนะคะ นี่ค่ะ ดอกหลุดร่วงออกดอกไม่เท่าไหร่นะคะ เราก็ใช้บำรุงด้วยสูตรนี้เลยค่ะ ฉีดพ่นเลยนะคะ ค่ะเป็นไงบ้างคะสำหรับสูตรนี้นะคะ ก็เป็นสูตรง่ายๆนะคะ ที่จะฟื้นฟูบำรุงคุณนายตื่นสายนะคะ ที่เหี่ยวเหี่ยวนะคะ ให้กลับมาสวยงามได้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้ามีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ